สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับนี่วันนี้จะมารีวิวเสื้ออีกแล้วทุกคนใครที่ชอบเสื้อนะครับเป็นเสื้อกีฬานะครับหรือว่าเสื้อใส่อยู่บ้านก็ได้แต่ว่ามันเป็นแบบทรงมันจะฟิตฟิตหน่อยนะครับผมใครชอบเสื้อที่แบบฟิตฟิต slim fit อะไรอย่างเงี้ยนะครับโชว์หุ่นโชว์แขนโชว์หัวไหล่สักหน่อย หน่อยอ่านะครับคนที่ออกกำลังกายอะไรมันจะเป็นแบบทรง slim fit fit หน้าอกหัวไหล่หน่อยนะครับให้เห็นแบบว่าเออคนออกกำลังกายมานะครับเขาก็ชอบใส่เสื้อทรงประมาณอย่างเงี้ยนะครับใครที่ชอบใส่นะเห็นไหมครับอ่ามันจะให้เห็นหน้าองหน้าอกอะไรหน่อยอะไรเงี้ยนะครับอ่าเน้นนิดนึงผ้าเนี่ยผ้ามันบางระบายอากาศดีมากเลยคือใส่ไปออกกำลังกายใส่เข้าฟิตเนสได้เลยนะครับหรือว่าใส่อยู่บ้านก็ได้ด้านหน้าร้อนเนี่ยดีเลยนะครับเพราะว่ามันระบายอากาศดีนะครับเหงื่อเหงื่อความร้อนอะไรออกมามันก็ระบายออกไปแล้วก็ราคามันถูกดีนะครับมันไม่แพงตัวหนึ่งไม่ถึงร้อยเนี่ยมีถึง สี่ เอ็กซ์ แอล เลยนะครับอย่างผมเนี่ยตอนนี้นะครับสูงอ่าร้อยเจ็ดสิบนะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับน้ำหนักตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับออกกำลังกายนะครับก็เลยหาเสื้อแบบฟิตๆอะไรอย่างนี้มาใส่หน่อยนะเออเห็นไหมเห็นนะในช่วงนี้ครับอ่าหัวไหล่แขนมันจะเป็นอย่างนี้นะทรงเสื้อนะครับเวลาชูนะ ความยาวเสื้อนะครับนี่เห็นนะความยาวเสื้อนะครับชูขึ้นแขนขึ้นแบบนี้นะความยาวเสื้อนะครับผมวัดนะ จากวงขอบตรงนี้นะครับจนมาถึงตรงชายเสื้อนะครับประมาณ ยี่สิบเจ็ด นิ้วประมาณยี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับส่วนแขนเนี่ยนะครับรอบแขนเนี่ยน่าจะประมาณสิบสี่นิ้วเพราะผมวัดทาบด้านนี้ด้านเดียวเนี่ยได้เจ็ดนิ้วนะครับก็รอบอกผมเนี่ยนะครับถ้าโหมดปกติอ่ะประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสามนะครับเนี่ยประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสามนะครับแต่ถ้าฟูฟูหน่อยถ้าฟูฟูหน่อยเล่นใหม่ๆอะไรเงี้ยก็จะประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสี่นะครับผมก็ประมาณนี้ใส่แล้วก็พอดีเลยกำลังสวยเลยผมเอา สอง เอ็กซ์ แอล มานะตัวนี้เป็น สอง เอ็กซ์ แอล นะครับเอาเป็นเสื้อเอาไซส์เป็น สอง เอ็กซ์ แอล มาก็ว่าพอดีนะเพราะว่าเราชอบต้องการที่จะใส่ทรงที่มันเป็นแบบฟิตๆหน่อยอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบโหรัดซะจนอึดอัดหายใจไม่ออกอะไรแบบนั้นนะเสื้อทรงพวกนี้เขาจะไม่ทำเป็นแบบนั้นนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยมันกางแขนออกกำลังกายอะไรเนี่ยดีเลยนะครับแล้วก็เอวความยาวอะไรเงี้ยก็พอดีนะครับเนี่ยจะได้สวยดีผมผมผมตอนแรกตอนนั้นผมรีวิวตัวที่เป็นลายเป็นเป็นสีเทาลายๆไปแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับราคาพอๆกันตัวหนึ่งเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบบาทอ่า สี่ เอ็กซ์ แอล ก็ยังไม่ถึงร้อยเลยก็ประมาณแปดสิบกว่าบาทเหมือนกันนะครับนี่ผมเอา สอง เอ็กซ์ แอล มาก็ประมาณแปดสิบห้าบาทอะไรเงี้ยเออแล้วผ้าเขาได้เป็นลายแบบเป็นมีรูพุนที่ค่อนข้างที่จะระบายอากาศได้ดีนะครับเป็นผ้ายืดด้วยแล้วก็ยืดซักแห้งพวกนี้แห้งเร็วดีนะครับอ่ะใครชอบเสื้อที่ทรงแบบฟิตๆแบบนี้นะครับใครชอบก็ลองกดซื้อกันดูมารีวิวให้ดูแล้วแล้วก็ close up ให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆกันแล้วนะมันบางกำลังดีนะแล้วใส่แล้วก็ทรงก็เป็นแบบนี้ให้ผมให้ดูแล้วว่าผมเนี่ยนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดนะครับรอบอกก็สี่สิบสาม สี่สิบสี่นะครับถ้าฟูฟูนะช่วงฟูฟูนะครับประมาณนี้นะก็แขนอะไรก็หัวไหล่ก็ประมาณนึงยังไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับอ่ะคอเป็นคอกลมแต่ว่ากลมกว้างๆแบบนี้ นะครับไม่ไม่ได้เป็นคอวีหรือว่าคอกลมแบบแบบติดนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับเสื้อนะครับสำหรับเข้าฟิตเนสเสื้อออกกำลังกายนะครับผู้ชายหรือว่าเสื้อใส่ลำลองเสื้อใส่อยู่บ้านได้เหมือนกันหมดนะครับผ้าดีระบายความร้อนดียืดหยุ่นดีนะครับซักและแห้งไวดีมากเลยนะครับประมาณนี้นะขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ